สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเป็นคล้ายๆลอกของเครนนะครับ ในตัวนี้ ผมไม่เคยได้มานะ ผมก็จึงจะมาผ่าดูเพราะว่าเห็นตัวตรงด้านหน้าเขาเนี่ยมีเป็นสายไฟอยู่ประมาณสักสี่เส้นถ้ามีสายไฟวิ่งเข้าเนี่ยก็จินตนาการว่าข้างในก็น่าจะมีทองแดงนะเดี๋ยวเราจะลองมาผ่าดูกันครับตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ไกลเนี่ยเป็นเพราะว่าเสียงค่อนข้างดังนะ ถ้าเกิดเข้าไปพูดใกล้ๆก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันว่าด้านในจะมีทองแดงหรือไม่นะครับในลอกตัวนี้
นี่กี่ตัว เอาเลย ต้องดึง เห็นแล้ว ไปจับโยกดึงอ่ะ ร้อนเปล่า ไหนดักไป ไม่แข็งเหรอ เราบอกเราออกห้าพันมวยฟ้ามากันหมดเลย
หลุดออกมาแล้วครับ ด้านในมีทองแดง
บอก
ตัดแล้วก็ทุบส่งจนหลุดออกมาแล้วนะครับด้านในมีทองแดง
ได้อยู่ แต่มัดก็ทิ้งอย่างเดียว
ไอ้พวกนี้มึงเอาไปด้วย
มันเป็นเหล็กหล่อนะเราก็
เห็นแล้วใส่ไปเลยขึ้นไปกระทั่งใหญ่หรือเปล่า
ทุบให้แตกเลย
ถ้าขึ้นได้เลยเอาก็เอา
แตกแล้วครับ
ขอกรอบแล้วเอาไปเลือก
<laughs>
ผมอยากได้มันตันหน่อยก็คนเยอะ อันนั้นที่กองเห็นไหมไม่ใช่ตั้งตัดพื้นนะ เครื่องซักผ้า เครื่อง
ใครเป็นเยี่ยมหล่อ
มีสองลูกนะครับ อันนี้เป็นลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กจะเป็นลูกนี้ แล้วเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ เป็น ลอก ของเคน น่าจะใช่นะถ้าผมแบบไม่ผิดพลาด ข้างในก็มีทองแดงตามที่เห็นนะครับ ก็คลิปนี้ได้ข้อสรุป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไป ดัมเปอร์ บ้านเรามีดัมเปอร์ไม่ต้องกลัว